นี่คือสี่เรื่องที่คนทำตามแนวทางเข้าใจผิด แล้วทำให้เขาไม่หายขาดจากสะเก็ดเงินได้ครับ สวัสดีครับ ผมอิดกลุ่มสมดุลสะเก็ดเงินนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ สี่ หัวข้อนะครับ หรือ สี่ เรื่องนะครับ ที่คนเนี่ยทำตามแนวทางของเรานะครับ แล้วอาการของสะเก็ดเงินไม่ดีขึ้นนะครับ หรือว่าไม่ยอมหายสักทีนะครับ ซึ่งเป็น สี่ เรื่องนะครับที่เขาอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่ก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับมีคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่าทำไมนะครับทำตามแนวทางของกลุ่มแล้วนะครับ อาการถึงยังไม่ดีขึ้นนะครับคุมอาหารตามแนวทางของกลุ่มแล้วทำตามทุกๆอย่างแล้วนะครับ แต่ว่าอาการยังไม่ดีขึ้นอีกนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ ลองฟังดูนะครับหนึ่งเลยนะครับคือการดื่มเหล้าเบียร์หรือแอลกอฮอล์นะครับ การหยุดหรือการงดดื่มเหล้าเบียร์นะครับ ไม่ใช่แค่งดดื่มแค่ สองสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนนะครับ การงดดื่มเหล้าหรือดื่มเบียร์เนี่ยให้ได้เห็นผลดีที่สุดเนี่ยนะครับ หรือส่วนมากเนี่ยควรจะเป็นนะครับ ก็คือช่วง สามถึงหก เดือนขึ้นไปนะครับ สัก หก เดือนขึ้นไปเนี่ยถึงจะเรียกได้ว่าหยุดดื่มเหล้าแล้วนะครับ การที่เราจะหยุดดื่มเหล้าหรือดื่มเบียร์เนี่ยควรจะหยุดในระยะเวลานี้นะครับ หก เดือนขึ้นไปนะครับ ถึงจะเรียกว่าหยุดดื่มเหล้าดื่มเบียร์นะครับ การที่เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็กินเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็หยุดนะครับ หรือว่าที่เรียกว่านานๆกินทีนะครับ หนึ่งสัปดาห์กินที สองสัปดาห์กินที หรือหนึ่งเดือนกินทีเนี่ยแบบนี้นะครับไม่ได้เรียกว่าหยุดเหล้าหยุดเบียร์ครับ เรียกว่ายังกินอยู่นะครับ ควรจะทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนไม่ว่าเราจะคุมอาหารขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดยังมีการดื่มเหล้าดื่มเบียร์อยู่ตลอดเรื่อยๆนะครับ อาการก็ไม่สามารถที่จะดีขึ้นได้เท่าที่ควรนะครับ ข้อสองนะครับคือต้องเช็คตัวเองให้เป็นนะครับ ว่าตัวเองเสี่ยงโรคเรื้อรังหรือเปล่านะครับ ซึ่งแนวทางของกลุ่มของเราเนี่ยนะครับมีการควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัดนะครับ หรือถูกต้องเนี่ยนะครับเรื่องอาการของโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยก็จะลดลงครับ คือเราต้องเช็คตัวเองให้เป็นก่อนนะครับ ว่าเราเสี่ยงโรคเรื้อรังหรือเปล่านะครับ โรคเรื้อรังคืออะไรนะครับ ดูง่ายๆเลยก็คือโรคอ้วนนะครับ ถ้าหากเรามีน้ำหนักเกินนะครับ หรือว่าไขมันส่วนเกินเกินที่ควรจะเป็นนะครับ หรือลองคำนวณค่า บี เอ็ม ไอ อย่างที่เราเคยเคยบอกไปก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมีภาวะเกินนะครับ แปลว่าเราคุมอาหารยังไม่ถูกต้องเท่าที่ควรนะครับ อย่างเช่นนะครับ การกินมื้อดึกนะครับ หรือว่าเราอาจจะยังมีการกินข้าวเยอะ มีการกินน้ำหวานที่เยอะเกินไปนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้เราเกิดเสี่ยงนะครับ เป็นโรคเรื้อรังต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นภาวะโรคอ้วนนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อโรคสะเก็ดเงินได้นะครับ สังเกตง่ายๆครับ ใครถ้าเกิดทำตามแนวทางอย่างถูกต้องนะครับ น้ำหนักหรือความอ้วนจะลดลงนะครับ เรียกว่าลดลงเร็วเสียด้วยซ้ำนะครับใครที่ไม่ลดเลยนะครับ หรือว่า ลดช้า ใครที่ลดช้านะครับ หรือว่าไม่ลดเลยเนี่ยนะครับ อาจจะเรียกว่ายังทำไม่ถูกต้องเท่าที่ควรนะครับ หรือว่าเข้า หรือว่าเข้าใจนะครับแนวทางควบคุมอาหารในแนวทางสมดุลสะเก็ดเงินผิดอยู่นะครับข้อสามนะครับแนวทางของสมดุลสะเก็ดเงินที่ทำกันอยู่เนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่การคุมอาหารเท่านั้นนะครับหลายๆคนนะครับคุมแค่นมวัวครับขนมปังเบเกอรี่นะครับหรือว่าของหวานจัดๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับในแนวทางของเรานะครับถ้าเกิดจะใช้คำว่าทำตามแนวทางทั้งหมดนะครับก็คือต้องเป็นการนอนหลับพักผ่อนที่ถูกต้องนะครับหรือว่าการทำดีท็อกได้อย่างถูกต้องนะครับการกินอาหารแบบทำ ไอ เอฟ หรือ Intermittent Fasting นะครับคุมอาหารเนี่ยไม่ใช่แค่คุมแค่วันเว้นวันนะครับหรือว่าคุมแค่หนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์ต้องคุมให้เป็นเรียกว่าเป็นวิถีชีวิตหรือคุมในระยะยาวนะครับอาจจะ หนึ่งถึงสาม เดือนขึ้นไปนะครับข้อสี่นะครับข้อสุดท้ายนะครับแนวทางสมดุลสะเก็ดเงินนะครับไม่ได้เป็นการแค่การใช้ยาทาหรือยากินนะครับหรือการใช้อาหารเสริมเท่านั้นนะครับแนวทางสมดุลสะเก็ดเงินนะครับอย่างที่บอกเหมือนข้อสามนะครับก็คือต้องทำทุกอย่างอย่างถูกต้องนะครับเรื่องการควบคุมอาหารดีท็อกพักผ่อนนะครับทานอาหารเสริมนะครับทาครีมทาน้ำมันมะพร้าวได้อย่างถูกต้องนะครับไม่ใช่แค่คุมอาหารอย่างเดียวหรือว่าทาครีมอย่างเดียวหรือว่านอนพักผ่อนอย่างเดียวนะครับหรือว่าการดีท็อกอย่างเดียวก็ไม่สามารถจะช่วยได้เท่าที่ควรนะครับควรที่จะทำตามทั้งแนวทางนะครับในแนวทางสมดุลสะเก็ดเงินนะครับมีหลายๆอย่างต้องทำตามทั้งหมดนะครับแล้วอาการจะค่อยๆดีขึ้นนะครับสรุปง่ายๆเลยนะครับในแนวทางสมดุลสะเก็ดเงินเนี่ยหลายๆคนยังมีความเข้าใจผิดอยู่นะครับเพราะว่าอาจจะเลือกทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับหรือว่าทำทำหยุดๆนะครับหรือว่าทำแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วในแนวทางของเราเนี่ยนะครับแนะนำให้ทำทุกอย่างเป็นองค์รวมนะครับก็คือพยายามทำให้ทุกอย่างให้ครบวงจรทำให้หมดทำไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ตั้งใจทำนะครับอย่าทำทำหยุดหยุดนะครับไม่มี cheat day นะครับไม่มีขอคำนึงนะครับไม่มีกินแค่คำสองคำแล้วไม่เป็นไรนะครับเรื่องของการแพ้อาหารหรือการควบคุมสะเก็ดเงินเนี่ยนะครับต้องทำให้ได้ตลอดทำอย่างต่อเนื่องนะครับมีวินัยนะครับอันนี้จะช่วยได้อย่างเต็มที่เลยนะครับอันนี้คือสี่เรื่องที่หลายๆคนเข้าใจผิดและทำให้ไม่หายนะครับซึ่งผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายเรื่องมากๆนะครับที่ผมอาจจะยังไม่เห็นหรือไม่ได้สรุปมานะครับที่หลายๆคนเข้าใจผิดอยู่นะครับซึ่งใครมีคำถามตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามเอาไว้ข้างใต้ได้เลยนะครับใครที่ดูผ่านช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับถ้าเกิดชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับอยากจะให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับสมดุลสะเก็ดเงินจะเป็นกลุ่มที่ทำให้คุณหายจากสะเก็ดเงินได้แบบยั่งยืนครับกดขอเข้ามาได้เลยนะครับ